ครับทุกคนผมจะมาพิสูจน์ว่าเกมนี้มันง่ายสักแค่ไหน ดูซิว่ามันง่ายไหม มา แค่หน้าปกก็ดูไม่ง่ายแล้ว ว้าว อืม ซ่อนตัวจากปีศาจนี่คือวิธี เออ อันนี้อะไร อืม หนึ่งเบส อืมเยอะจังเลย วู้ วู้วู้ นี่โคตรใจฟูเหมือนกัน ว้าว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรเสียงหมาผมเอง หมาผมชอบหอนครับ ไม่ต้องถามว่าหมาผมชื่ออะไรผมจะตอบเอง ผมรู้การทำ คิว แอนด์ เอ ทำยังไงครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำ คิว แอนด์ เอ ครับทำอะไรไม่รู้ได้อะ ไม่เห็น อืม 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 ผ่านโคตรนาน <coughs> คนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม เขียนไงวะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความล้มเหลวอยู่ที่นั่น อุ้ย เออ ดีแล้วมีคนไล่อยู่ไว้ข้างล่าง ปึ๊บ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  ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปิ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊มปั๊ม โอ้เป็นนะครับ เดี๋ยวผมมาผมแค่สต็อป อ่านี่ผมเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ อู้อู้ อืม อู้ ผมขอถอนคำพูดครับเกมนี้คน เฮ้ดูแค่นี้แหละไม่กดไลค์กดติดตามไม่เข้าดังหรอก อืม โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย กดติดตามกู อืมไม่กดไลค์ใช่ไหมมึงเอ้ยอย่าทำพอพี่ อืมตายเลย เออเอาติดมืออีก อือเอาติดมือลืมลืม อือ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วย ไม่งั้นผมจะฆ่าคุณ กดไลค์กด แชร์กดติดตาม